แหมปางเดี๋ยวนี้กินแต่ของ healthy นะ
เมื่อก่อนกินหมูสามชั้นทอดอยู่เลย
เออ
เดี๋ยวนี้ใครเขาก็กินกันปะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง
หลิง หลิง ไอหลิง
ว่า
เอามาเยอะขนาดนี้จะกินหมดได้ไงวะ
ก็จะได้ถ่ายรูปสวยๆไง เนี่ย ถ้ากินไม่หมดก็ทิ้งทิ้งไป หรือไม่ก็ให้ปลากิน
ดูมันพูดดิ
เออไม่เห็นเป็นไรเลย
พอเป็นกันอย่างเงี้ยโลกมันเลยเป็นแบบนี้ไงหลิงเอาไอแผ่นมาเลย
อะไรเนี่ยขี้บ่นจัง มันจะลงรูปเลย
หลิงมึงดูนี่
อะไร
ในขณะนี้นะครับวิกฤตจากอาหารขยะนั้นเนี่ยกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับ โดยเกิดขึ้นอย่างหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ อย่างเช่นการที่เราซื้ออาหารมามากจนเกินไป
เอามาเยอะขนาดนี้จะกินหมดได้ไงวะ
กินแล้วไม่หมด กินแล้วเหลือทิ้งทำให้ต้องทิ้งไปอย่างน่าเสียดายนะครับ หรืออย่างที่สองก็คือการที่เราซื้อของมาแล้วไม่ได้ดูวันหมดอายุทำให้เราต้องเอาของพวกนั้นทิ้งไปอย่างน่าเสียดายเพราะมันบูดแล้วนั่นเองนะครับ
มันหมดอายุแล้วนี่
หรือการแม้กระทั่งที่ว่าพ่อค้าและแม่ค้าหรือคุณทั้งหลายเวลาไปจ่ายตลาดนะครับ คุณก็เลือกเอาแต่ของที่มันมี มีคุณภาพที่ดีมากนะครับ คุณก็เก็บไว้ ส่วนอันที่มันมีตำหนิแม้แต่นิดเดียว คุณก็ทิ้งไปเสียหมดทำให้พวกนี้มันเกิดกลายเป็นมลภาวะและมลพิษต่อสังคมครับ ซึ่งคนในสังคมของเราเนี่ยยังคงไม่ตระหนักถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ให้ความใส่ใจไม่แก้ไขกับเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง คนในสังคมเราก็ยังไม่ให้ความสนใจ เพราะแม้มันจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเราก็ตาม แต่คนอื่นก็จะเพิกเฉย จนไม่รู้ตัวกันเลยว่าขณะนี้โลกของเรากำลังเข้าสู่คราวอวสานมากขึ้นทุกที
มึงนี่ก็เวอร์เกินอะไรมันจะขนาดนั้น มันก็แค่อาหารเอง
มันขนาดนั้นเลยนะเว้ย ลองคิดดูว่าถ้ามีคนอีกสิบล้านคนคิดแบบแกอะ โลกเราจะเป็นไงวะ แล้วทีนี้จะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระอยู่ปะ
กินไม่หมดแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอิ่ม
ไม่ได้ เร็วกินให้หมด นี้เร็วกินปางกินเร็ว